สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพาขึ้นไปเที่ยวที่โป่งลึกบางกลอยครับก็อยู่ในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับไปครับตอนนี้เคิร์มก็มาขึ้นรถกันที่ วินัยบ้านไร่นะครับนี่ครับก็เจอกับพี่หนูนาแล้วก็คุณพ่อใช่ไหมฮะนี่ครับ ก็ค่าบริการ2,500
2,500ค่ะ
ก็ค้างคืนแล้วถ้าเกิดว่าไปเช้าเย็นกลับนะฮะ
ใช่ ไปเช้าเย็นกลับเต็มวันนะคะ2,000 บาท
2,000 บาทอ๋อก็คือว่าไปทำกิจกรรมที่นู่น
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เคิร์มไปค้างนะครับอันนี้ก็ติดต่อวินัยบ้านไร่มาครับ 2,500 นั่งได้8 คนนะพี่
นั่งได้8 คน
ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับได้เวลาขึ้นรถครับ50 โลครับ ใช้เวลา2 ชั่วโมงครับ เพื่อนสมาชิกมากันพร้อมแล้วก็ออกลุยออกเดินทางกันครับแล้วก็มาถึงด่านตรวจแล้วครับก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านโป่งลึกนะครับโป่งลึกบางกอยเขามะเร็วนะครับอีก30 กิโลแล้วก็จะเข้าหมู่บ้านบางกอยนะครับโป่งลึกบางกอยครับนี่ครับนะครับตรวจเรียบร้อยครับลุยทางฝุ่นอีก30 โลครับนี่ครับผ่านด่านตรวจเรียบร้อยก็เข้าสู่ทางฝุ่นนะครับก็เป็นถนนดินแดงเป็นระยะทาง30 กิโลครับไปครับออกลุยไปพร้อมกันครับ นี่ครับก็คนขับก็แวะพาเข้ามาชมเซเว่นก็คือเซเว่นนะฮะ นี่ครับ ก็มีพวกขนม น้ำดื่มแล้วก็มีห้องน้ำให้เข้านี่ครับก็คือเซเว่นครับก็แวะอุดหนุนกะหรี่ปั๊บนะครับ <laughs> นี่ครับออกลุยกันต่อครับอีก กิโลละอีก15 กิโลเพราะตอนนี้มันครึ่งทางแล้ว นี่ครับเราก็ออกมาจากเซเว่นนะครับเราก็มาถึงจุดถ่ายรูปชมวิวครับนี่ครับ โอ้วิวสวยเลยครับ ก็อีก10 กิโลเราก็จะถึงตัวหมู่บ้านครับตรงนี้ก็มีศาลาที่พักครับนี่ครับ ไปครับชมวิวจุดนี้เสร็จแล้วก็ เตรียมตัวมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านครับ โป่งลึกบางกอยลุยไปครับออกลุยกันต่อครับ นี่ครับถึงอีกหนึ่งจุดชมวิวครับ พี่คนขับรถก็มาจอดให้กับอีกหนึ่งจุดชมวิวครับยินดีต้อนรับสู่โป่งลึกครับนี่ครับ โอ้โหแล้วดูวิวครับ อ๋อฝั่งนู้นเป็นโป่งลึก
ฝั่งนู้นเป็นโป่งลึกข้ามสะพานมาก็จะเป็นหมู่บ้านบางกอย
ก็เป็น อ๋อ
ซึ่งบ้านบิลลี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้
คือว่า เป็นสองหมู่บ้านง่ายๆ
ครับง่ายๆครับ
คือว่าแม่น้ำกั้นกลาง นี่ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่หนึ่งฝั่งนี้เป็นหมู่สอง ครับแม่น้ำกั้นกลาง
นี่ครับโหแต่มุมสวยเลยครับ ไปครับ ไปกินข้าวกันครับตอนนี้ก็แวะชมวิวนะ
ใช่โอ้ยสวยมากเลยอะ
ไปครับออกเรือนต่อครับ นี่ครับเราลงมาจากจุดชมวิวเราก็มาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของโป่งลึกบางกอยนะครับนี่ครับนี่ครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับจุดนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ
แก้วหนึ่ง50
นี่ครับนี่ครับเคิร์มก็มาแวะกินข้าวอาหารตามสั่งกันครับนี่ครับ นี่ครับได้ข้าวแล้วครับ กะเพราหมูกรอบ นี่ครับต่อด้วยเส้นใหญ่เย็นตาโฟ นี่ครับอร่อยเด็ดดวงไม่มีเหลือครับ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เจ้าของรถจะพาไปเที่ยว สะพาน
สะพานแขวน
ไปครับลุย นี่ครับก็มาถึงสะพานแขวนแล้วครับเชื่อมต่อระหว่างสองหมู่บ้านครับโป่งลึกกับบางกอยครับไปครับ ไปเดินชมสะพานแขวนกล้านนี่ครับเรามาถึงก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยครับอ๋อ น้องพรนะ นี่ครับน้องก็จะพาเดินไปเที่ยวนี่ครับสะพานแขวนก็ไฮไลท์ก็มีเนี่ยนะ
เหมือนโมบายของหมู่บ้านนะพ่อนะ
เหมือน นี่ครับเราก็เดินมาสิ้นสุดตัวสะพานแล้วนะครับ ก็จะเจอป้ายหมู่บ้านนะครับก็คือบ้านบางกอยนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มีร้านน้ำครับ นี่เป็นเม็ดกาแฟครับ เม็ดสวยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นชิ้นงาน ทำเองใช่ป่ะคะเนี่ย
อันนี้เป็นของชุมชนค่ะ
ของชุมชนทำเอง
ใช่ค่ะเป็นชาวบ้านค่ะ
นี่ครับเป็นชาวบ้านทำเองครับนี่ครับ เป็นกระเป๋าครับแล้วก็มีเสื้อนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นที่ทอนะก็อุดหนุนของชุมชนครับนี่ก็แม่เนี่ย
เอานี้อันนี้เอาอันนี้
น้องไอ้แบบนี้คืออะไรครับ
คือคายังค่ะ
ขายังนะ
ใช่ค่ะ
ของ
ของเล่นของกะเหรี่ยงชนเผ่าค่ะ
นี่ครับ นี่
วิธีที่เดินปูต้องเป็นแบบนี้
อ่ะ
ดูดิมีชะลอ
<laughs> นี่น้องก็ส่งตัวได้เลยอ่ะโอ้โห
ด้วยอ่ะบีนดูดิ
balance
แบบนี้ล่ะแบบนี้ ยอมไม่เป็นนี่ครับเราก็มาเดินเที่ยวในหมู่บ้านบางกอยแล้วครับนี่ครับป้ายซุ้ม แล้วก็นี่คือสะพานแขวนที่เราเดินมาครับไปครับ ออกลุยไปกางเต็นท์กันครับ ถึงแล้ว นี่ครับ โอ้ยที่กางเต็นท์เหมาะเลยครับ ริมน้ำเลยครับที่พี่คมหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์ของวินัยบ้านไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ครับ
ก็ประจำอยู่ที่ โป่งลึก
โป่งลึกนะครับนี่ครับพี่คมก็แนะนำให้มากางตรงนี้ครับ โหวิวเหมาะเลยครับ นี่ครับกางเต็นท์นอนของเราครับโอ้ยเหมาะเลยครับ นี่ครับ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วดูบรรยากาศครับ นี่ครับก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็ ลงเล่นน้ำกันครับสดชื่นครับ ดูครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาล่องแพครับ550ต่อ3คนใช่ป่ะฮะ นี่ครับ ต่อแพ
แต่ก็นั่ง
แต่นี้นั่ง2คน นี่ครับ
หนูตัวใหญ่ที่
นี่ครับ มาโป่งลึกบางกลอยก็มาอาบน้ำกัน ในแม่น้ำครับ นี่ครับก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยครับดูครับทั้งเล่นน้ำด้วยอาบน้ำด้วยครับ ไปครับ ขึ้นไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับเสร็จก็ สั่งข้าวมาครับข้าวด้านบนก็จานนี้ก็40 บาทครับ ใน จุดบริการข้างบนก็มีขายอยู่ครับแล้วก็นี่ก็เตรียมก็สั่งจากร้านข้างนอกมาครับเส้นใหญ่แห้ง นี่ครับกะเพรากับถั่วพูครับ นี่ครับเคิร์มก็กินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็พามาดูห้องน้ำครับนี่ก็ มีที่อ่างล้างมือครับแล้วก็ นี่ครับ ก็มีอาหารกินข้าวเสร็จแล้วก็พาไปชมห้องน้ำมาแล้วก็มานั่งชิวๆครับโอ้โหบรรยากาศยามค่ำคืนถือว่าดีเลยครับ สดชื่นมากๆครับอากาศบรรยากาศยามค่ำคืนก็นั่งคุยกับเพื่อนร่วมทางกันแบบว่าสนุกสนานครับ
ครับเคิร์มก็นั่งคุยกับเพื่อนสมาชิกเพื่อนร่วมทางครับแล้วก็กำลังจะเข้านอนครับพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไป เดินขึ้นเขาครับก็เขาอะไร
เขาโทรศัพท์
โอเคครับคืนนี้ก็หลับฝันดีครับนี่ครับเช้าแล้วนะครับ เช้านี้ก็ตื่นเช้านะครับ 3:30 นะครับเพื่อจะไปเดินขึ้นเขา โทรศัพท์นะครับตื่นมา พร้อมกับจิบกาแฟยามเช้าครับ ครับจิบกาแฟเรียบร้อยก็ออกเดินทางไปเดินขึ้นเขาโทรศัพท์กันต่อครับลุยครับ
และรถนำเที่ยววินัยบ้านไร่ก็ไปส่งเคิร์มกันที่ทางขึ้นจุดสตาร์ทเดินขึ้นนะครับแล้วก็มาจ่ายตังค่าไกด์คนละ100 บาทครับแล้วก็มีไกด์นำทางครับเส้นทางเดินก็1กิโล800 เมตรครับเส้นทางเดินไม่ยากมากครับมีช่วงดันเนินอยู่ประมาณ2ช่วงครับ
เช้านี้คนมาจุดชมวิวเขาโทรศัพท์นะครับโอ้ เช้านี้นะครับ ฟ้าเปิดแล้วครับ นี่ครับเราก็ชมวิวบนเขาโทรศัพท์เรียบร้อยครับแล้วก็กำลังจะเดินลงครับ ก็วิวก็สวยครับแต่ว่าวันนี้ไม่เจอน้องหมอกครับ รอบหน้าคงจะมีรอบแก้ตัวครับเราก็เดินมาถึงตรงสำนักสงฆ์แล้วนะครับนี่ก็คือสำนักสงฆ์นะครับ แล้วก็ลงมาถึงก็จะมีร้านค้าครับ นี่ครับสั่งโอวัลตินครับแก้วละ15 บาทครับร้อนๆนะก็โอวัลตินร้อนๆนะลงมาเพิ่มพลังงาน สดชื่นครับ ออกเดินทางขับกลับแคมป์ มาครับ ลงมาจากเขาก็มาซัดข้าวต้มกันครับ นี่ครับข้าวต้มครับชามละ40 บาทใส่ไข่นะ
ต้มตรงไหนวะบอย
ถ้าไม่ใส่ไข่30นี่ครับก็กินข้าวต้มเรียบร้อยครับยามเช้าไปครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศฝายน้ำยามเช้ากันครับนี่ครับก็มีน้องๆมาเล่นน้ำยามเช้ากันนะครับ โอเคครับทริปนี้เคลิ้มก็พามาเที่ยวโป่งลึกบางกลอยนะครับก็อยู่ในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ บรรยากาศลานกลางเต็นท์ก็ติดริมน้ำครับนี่ครับวิวสวยๆครับ แล้วก็ตอนเช้าก็ไปเดินขึ้นเขาโทรทัศน์มาครับ สุดยอดครับวันนี้ก็สวัสดีครับ